วิดีโอเดินแล้วนะ เอา
ฮะ
อ่า มื้อนี้ลอยกระทง แม่กับลูกสาว
อืม
สิลอยกระท
ลอยกระทงขอให้โชคลาภ
ง
ขอให้พ่อใหญ่พีชลุกขึ้นย่าง
อืม ให้พี่เครื่องให้เช่าซะเด้ออ
เออ
เอาอันนี้ไปนำบ่วะ
ยู่พอ เอาเอาไปใส่ไปโลด
อันใดบ่ดีก็ลอยไปกับกระทง
บ่บ่แม่นหมายถึงว่า อันนี้นะ
อิหยัง
บ่เสียไปสิเอาไปหยังก็ต้อง
สา
ไป
อืม
ธุ
ทานกล้วย
โอ้สาธุถูกรางวัลที่หนึ่งเลยเว้ย
อืม ทุกข์โศกโรคภัย ฮ้วย
ถูกรางวัลที่หนึ่งครับหกสิบล้าน
ทุกข์โศกโรคภัยก็หนีไป
ให้
เอาแต่แนวดีดีเข้ามา
ให้เครื่องให้เช่าซะเด้อให้มีแต่แนว
โอ้งามน้อยอยู่ตัวล่ะ
เออ งามอยู่ในจังหวะกระทงเราก็คือได้อยู่นี่
งามงามงามอยู่เด้อล่ะงามกว่าของยายกวางอีกของยายกวางซื้อ
สาธุ สาธุ
<laughs>
ที่ชูเฮ็ดให้
เออนี่ มันเป็นตรงลมตัว
นะ นะ
อืม เออมันกว้าง
เอ อไปให้เครื่องให้เช่าให้โชคให้
งามงาม
มี
อืม
เด้อล่ะ
โชคมีลาภซะ
สาธุ ยกมือใส่หัวตั่วบัด
อืมสาธุ
อืมให้พ่อก็หาย
มีขอให้มั่งมีสีสุข
ธกสสิบล้านก็ได้ว่าเอาหลาย
ฮ้วย มันเอาหลาย สิบล้านพู้นวะ อา
ธกสลอตเตอรี่สิบล้านกับหกสิบล้าน
เอามือกวดไป
เออ เอาโอเค
เอามือกวดไปสิเดือเดือน้ำไป
ไปลูกไป
เออไปลอยลอยกระทง
ป๊าป๊าลุกขึ้นมาลอยกระทงเลย
ลอยกระทง